สวัสดีครับพบกับผมบ่าวเคนสาวติ๊กอีสานพอกะเทินครับ
มีอยู่บ่ สวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดียามเย็นครับ พากันมานาพี่น้องมาเบิ่ง เข้า มาแล้วกันนี่ สาวติ๊กว่าแวะเก็บผักเมื่อน้ำ นี่ดิ ผักหนึ่งนะสาวติ๊ก
แว่น
ผักแว่น
แว่น ถ้าน้ำบกขุ่นนี่สิเห็นว่ายอดมันงามงามด้วยจ้ะนี่ดิ สติ๊กก็สิงมเอา
เนี่ย ย้ายมาทางพี่ก่อน
งมหรือคำเอา
ย้อนแสง
สังเกต สังเกตตรงที่ว่ายอดอ่อนๆมันมันจะมีใบน้อยๆแบบนี้ นี่เราก็คำเอา สัตว์ประหลาดอย่ามาเกาะมือเด้อ <laughs> โอ้ยยอดอวบอีหลีนี่
นี่เลย
ฮะดิ พอดีแกงหน่อไม้กับเห็ดมื้อเช้านี่ยังอยู่ พอดีเอาไปกินกับเลย มุกประเดดพร้อม ถ้าน้ำบกขุ่นนี่พี่น้องสิเห็นน้ำเลยได้นี่ น้ำไม่ขุ่น
ฝนตก ฟ้าก็ฮ้องบึมบั่มบึมบั่มไกลๆพูด
ตกอยู่ในเมือง
ตกอยู่ทางอื่น
ฟังเสียงนะ อยู่ในเมืองอยู่ตัวจังหวัดผู มีงานไอ้นั่นอยู่หักไปบ่ได้
ฝนคุเมอเลย
น้องอันดาก็อยากไป งานอย่างนะ รำบวงสรวงเนาะ
อยู่นครฮะเนาะ
จ้าอยู่ตัวจังหวัดค่ะ
อืม
ใช่ไหมพี่ มาแล้วเอาโอเค
บรรยากาศยามเย็น เขียดห้องเอ็ดเอ็ดเอ็ดอีกแล้ว ผักธรรมชาติ
โอ้ยหอดอวบอีหลี เนี่ย ดูสิมาเบิ่งบ่อนที่น้ำบ่ท่วมค่ะ
มันจะเป็นเครือไปแบบนี้นะ
นี่แล้ว หาก็หาที่มันอ่อนๆแต่มันทำบ่ขาวเด้มันต้องอยู่ในน้ำมันถึงขาว แซ่บเด้อผักอันนี้
ม้วนล้างดีๆเดม้วน กินกับแกงหน่อไม้กินกับแจ่ว กับน้ำพริก
แกงหน่อไม้นี่แล้วเข้ากันสุดๆ
ยอดงาม
นี่ลองสังเกตแบบนี้ ไปมาพี่ เดินมาเรื่อยๆมันบึดดอก มันต้องเลือกเอาจากเก็บผักอันนี้ แว่นนี้ มันก่อนสติ๊กกับมาเก็บทีเดียว
นี่เอายอด อวบ
เอาดู เลือกเอายอดอวบๆนี่นี่นี่ มันเสียงเขียดฮ้อง ยามแรงเนาะมันสิเอิ้นเอิ้นมันสิฮ้องแอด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 
แดดร่มลมตก
ผักกระแยงเดี๋ยวมีบอก ผักกระแยงนำบอกเพียนเลย
ทางใด
ผักกระแยงอยู่ให้พุทธ
ไปพี่น้องเดินหาผักกระแยงกัน
ทางนี้ยอดงาม งามมากเลยแถวนี้
ยอดอวบยอดขาว
ติ๊กแนมเห็นผู้เดียว <laughs> ดิ ยอดมันอวบมาก ผักแว่น ในท้องนา ออกมานาปุ๊บก็ฝนตามปั๊บ เนี่ย โอ้ยคุณนะ ประสานกันอยู่ นี่ ได้หลายเลยเด้อจ้า หลายอีหลี
มันหลาย
นี่ผักกระแยงก็เริ่มใหญ่เลย ไปเก็บไป กินกันนี่ดิ นี่ ต้นพอดีเอาไปชำไปปลูกแล้วบอกเคนนี่ กระแยง กระแยงนา
จักหน่อยก็เต็มหมดเลย
แม่ เห็นเป็นโก ปัดมันหนาเกี่ยวเข่ากะ ออกดอกสีม่วงหอมเต็มท้องทุ่ง จ้ะมาอยู่บ้านเฮากันใช้ชีวิตแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย ม่วนมีความสุข มีความสุขบ่เคน
<laughs> มีความสุขเลย
อุ้ยอะไรนิ่มๆ
อยู่ เชื่อได้ กัดนิ้วได้
สวมนิ้วกันได้ เล่นได้เล่นหาบอกเคนหันแล้ว
ว้าย
อย่าเล่นหนีกันได้เด้อ
ย่าน ย่านคือกันน่ะ
ซอยกันเน่ เนาะพี่น้อง พอแหละได้พออยากพอกินแล้วจ้ะเดี๋ยวสติ๊กไปเก็บผักกระแยงก่อนบัดนี้ผักกระแยงมันจะอยู่อีกให้นึ่งผู้หลาย เดี๋ยวเดี๋ยวพาพี่น้องไปเก็บผักกระแยงต่อ
ไปเบิ่งผักกระแยงกันครับ นี่สิ ผักกระแยงน้อยกำลังเกิด
นี่นี่นี่ เก็บได้หลายแล้วจ้ะนี่ดิ
เอาสังเกตดีๆผู้เบิ่งเป็นนำเด้ ไม่งั้นแหละแล้วแล้วเบาเคน
อืม
เป็นหญ้าเบิดแหละ
นี่ดิ โอเคเหยียบแล้วนี่ดิ ดูดิ
มันยังน้อยเบิ่ง
มันยังน้อยมันยัง
บ่ค่อยเป็น
เบิ่งเบิ่งยากเนาะนี่จ้ะ อ่ะเดี๋ยวสติ๊กขอโตเก็บก่อนจ้ะบ่อยากถ่ายหลายพี่น้องฟ้ากับห้องนำย่าน ไป
ฟ้าห้องคึกคักคึกก้างอยู่
ลาพี่น้องเมื่อแล้วจ้า
เดี๋ยวไอ้สติ๊กเก็บ ไปเรื่อยๆ
งามขนาดเนาะ
ครับผม เดี๋ยวเก็บผักกสิพากันเมื่อแล้วครับ
จ้า
ถ่ายบรรยากาศยามเย็นให้พี่น้องเบิ่งกับ มาเก็บผักนำเนาะ
แมน
บรรยากาศบ้านเฮาก็สิประมาณนี้แหละครับ
หาอยู่หากินบ้านเฮาเนาะ
กลับมาอยู่บ้าน ครับกลับมาอยู่บ้านอยู่ให้อยู่นาหาอยู่หากินตามธรรมชาติเหมือนเดิมครับ เอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับเราพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า